มากันอีกแล้วค่ะทุกคนกับการ DIY กล่องสุ่มนะคะ รอบนี้นะคะก็จะเป็นกล่อง ครายเบบี้ พาวเวอร์พัฟ เกิร์ล ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะทุกคน ในส่วนของรอบนี้นะคะ ก็จะมาใช้เป็นกระดาษร้อยปอนด์นะคะ ทุกคนก็สามารถตัดตามนี้ได้เลยนะไหนมีใครชอบ
ใน
DIY กล่องสุ่มไว้เล่นเองกันบ้างสามารถคอมเมนต์ลงมาบอกได้นะคะ หลังจากที่เราเตรียมกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลัง
จากนั้นตัด ครายเบบี้ พาวเวอร์พัฟ เกิร์ล มาเลยค่ะ อันนี้ก็จะตัดมาจากรูปในกล่องนะคะ ใครไม่มีรูปนะคะ
คะ
ก็สามารถวาดตกแต่งลงไปเองได้เลยนะ หรือว่าจะปริ้นก็ได้ค่ะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
จากนั้นก็จะมาเริ่มลงสีตกแต่งกล่องกันเลยระบายสีตกแต่งกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ระ
จากนั้นนำรูป ครายเบบี้ พาวเวอร์พัฟ เกิร์ล ที่ตัดมานะคะนำมาตกแต่งที่ด้านบนกล่องได้เลยจ้าส่วนสีรูปนี้นะคะ
ส่วน
ก็จะมาแบ่งเป็นสองตัวนะคะ จากนั้นแปะส่วนด้านข้างกล่องได้เลยตกแต่งเพิ่มเติมที่ด้านบนกล่องด้วยสีเมจิกสีดำนะคะ
ตก
ทุกคน แล้วก็นำมาเขียนตกแต่งได้เลยนะเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบ
กับการตกแต่งกล่องนะคะ น่ารักมากๆเลย จากนั้นก็จะมาประกอบกล่องกันนำกาวมาทาส่วนที่ด้านข้างนะคะ
นำ
หรือว่าจะใช้เป็นกาวสองหน้าก็ได้นะคะ จากนั้นประกอบกล่องเข้าด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีส่วนด้านล่างด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่มุมนะคะ ทาไปหนึ่งมุมก่อนนะคะ จากนั้นแปะติดเข้าด้วยกันเลยค่ะ แล้วทากาวซ้ำลงไปอีกนะคะ
ค่ะ
จากนั้นพับกระดาษนะคะ ทุกคน แล้วก็ทากาวอีกรอบนึงนะคะ ทุกคน แล้วก็พับอีกรอบนึงค่ะว้าวทุกคน
ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ DIY กล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากกล่องเดิมนะคะ ให้กลายเป็นเวอร์ชั่นกล่องกระดาษร้อยปอนด์ มาต่อกันที่ของสุ่มด้านในกันเลย
ค่ะ
แล้วก็จะมีรูปเป็น blossom นะคะนำมาแปะลงไปที่ด้านบนกระดาษ ก็จะเป็นที่แขวนตกแต่งนะคะ เจาะรูส่วนด้านบนนะคะ จากนั้นนำเชือกมาร้อยนะคะ แล้วก็มัดค่ะนี่เลยนะคะ
ค่ะ
จากนั้นนะคะก็จะมาทำตัวซองด้านในนะคะ ก็จะมาใช้เป็นกระดาษร้อยปอนด์นะคะ ตัดมาแผ่นประมาณนี้นะคะ จากนั้นระบายสีตกแต่งติดกาวสองหน้านะคะ จากนั้นพับนะคะ แล้วก็จะมาพับส่วนด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ จากนั้นตัดกระดาษให้เป็นรอยฟันปลาค่ะมองไปสีดำที่ตกแต่งนะคะ
ค่ะ
ทุกคนมีความจางลงไปมากเลยนะคะ ก็เลยนำสีดำมาระบายทับลงไปอีกรอบนึงค่ะ และตอนนี้นะคะซองสุ่มก็ DIY เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนำของสุ่มนะคะ ใส่ลงไปในซองได้เลยนะ จากนั้นนำซองสุ่มใส่ลงไปในกล่องสุ่มได้เลย แต่ว่าอย่าเพิ่งปิดฝากล่องนะ เพราะว่าวันนี้ก็จะมาใส่เป็นเม็ดโฟมลงไปด้วยเม็ดโฟมลงไปนะคะ
เท
ภายในกล่องนะคะ ก็มีความน่ารักขึ้นมาเลยนะปิดฝากล่องได้เลยค่ะ
แล้ว
เท่านี้นะคะ เราก็จะได้มาเป็นกล่องสุ่ม ครายเบบี้ พาวเวอร์พัฟ เกิร์ล แล้วค่ะทุกคน